เมื่อเราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ เอาพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ต้องให้รู้สึกสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ปรับให้สบายทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆ ให้ใจเย็นๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพันทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันทั้งหมดนะจ๊ะ ทำเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ให้ใจเกลี้ยง ให้ใจใสๆ นี่เราใช้เวลาหนึ่งหรือสองนาทีเนี่ยปรับตรงนี้นะจ๊ะ ให้ใจเกลี้ยง ให้ใจใสๆ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวเหน็บไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ ไม่ยินดียินร้ายอะไรทั้งสิ้นนะให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ใจเป็นกลางกลาง ใจใสใส ใจเย็นเย็น แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา นอกจากนั้นยังเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านปลดปล่อยวาง ทุกสิ่งแล้วเนี่ยแม้กระทั่งชีวิต ใจของท่านจะกลับเข้ามาสู่ภายใน แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงฐานที่เจ็ด นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย นิ่งเฉยๆอย่างเดียว หยุดใจอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งอย่างเดียว จนกระทั่งใจถูกส่วน ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์เหมือนเพชรลูกที่เจียระไนแล้วนะ ไม่มีตำหนิเลยนะ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้ แล้วแต่บารมีที่ไม่เท่ากัน บารมีมากดวงก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใส ยิ่งสว่าง จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ดวงนี้เรียกว่าดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมดวงแรก ทางงานนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปเลย ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ไม่ได้ไปพิจารณาอะไรนะนิ่งอย่างเดียว พิจารณาของท่านคือดูเฉยๆสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อ ใจหยุดนิ่ง เพราะเมื่อท่านดูเฉยๆ สิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวก็ปรากฏเกิดขึ้นมา แล้วก็ดึงดูด เข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆผ่านกายในกายเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ไปถึงพระธรรมกายในตัว เป็นองค์พระที่สวยงามมาก ใส บริสุทธิ์ เกศดอกบัวตูม อิริยาบถสมาธิ นิ่งอยู่บนแผ่นฌานที่ใสๆ ท่านก็นิ่งเรื่อยไปดูเรื่อยไป อย่างสบายๆ จนกระทั่งผ่านกายธรรมโคตภู กายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามี แล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิ่งอย่างเดียว พอนิ่งไปก็ตกศูนย์ไปเรื่อยๆ ใจก็เป็นอิสรภาพไปเรื่อยๆ อิสรภาพจากกิเลสอาสวะเพิ่มขึ้น ก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่ยั้ง ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์ จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และท่านก็นำวิธีการที่ท่านได้บรรลุ มาสั่งสอนพระสาวก เมื่อพระสาวกทำตามท่าน ก็ได้บรรลุทำตามท่าน คือบรรลุมรรคผลนิพพาน ตามท่าน ด้วยการหยุดกับนิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งให้ถูกส่วนทีเดียว เพราะฉะนั้นเราผู้มาในภายหลัง จะต้องเดินตามรอยท่าน ในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง เพราะว่าพยายามมานะ เอาความทะยานอยาก ตรึงใจเราไปติดกับสิ่งภายนอก มามากมายแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ค่อยจะคุ้นเคยกับ ใจที่หยุดนิ่ง จนกระทั่งลืมไปเลย ว่ามีสิ่งที่ดีที่ประเสริฐ ที่จะทำให้ชีวิตนี้บริสุทธิ์บริบูรณ์ สมความปรารถนาได้เนี่ยมีอยู่ในตัว ความทะยานอยากทำให้จิตไม่บริสุทธิ์ คืออยากได้อยากมีอยากเป็น อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น เมื่อใจหยุด จากความอยากทั้งหลาย นิ่งถูกส่วน ก็ตกศูนย์ดังกล่าวนั่นแหละ หลุดพ้นเป็นอิสรภาพ จากสิ่งเหล่านั้น ที่พญามารเขาบังคับเอาไว้นะหลุด ก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ก็ถึงความเห็นแจ้งรู้แจ้ง แทงตลอดในธรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นหยุดนี้จึงเป็นตัวสำเร็จ ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุธรรมได้ ตามที่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวเอาไว้ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้กันให้ได้นะจ๊ะ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างเบาๆสบายๆ พอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะที่ละเอียด คือกายก็เบาขึ้น ใจก็เบาขึ้น ใสขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น โปร่งขึ้นโล่งขึ้น ว่างขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหมือนไม่มีตัวเหมือนไม่มีร่างกาย จะหายไปเลย เหลือแต่ใจที่นิ่งอย่างเดียว เมื่อความบริสุทธิ์กับความสบายสั่งสมมากเข้าก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็เห็นไปตามลำดับนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้ ให้ได้ ฝึกหยุดแรกได้ให้ได้ซะก่อน ฝึกซ้ำๆทำให้เป็นตรงนี้ ฝึกใจหยุดใจนิ่ง ใครคุ้นเคยกับการวางใจนิ่งเฉยๆ ก็ให้ใจนิ่งเฉยๆนะจ๊ะ ใครจำเป็นจะต้องมีที่ยึดที่เกาะของใจ ก็กำหนดบริกรรมมานิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระแก้วใสๆ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ให้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ประคองใจอย่างสบายๆ ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจอยู่ที่กลางดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆนะจ๊ะ อย่างใดอย่างหนึ่ง สำหรับผู้ที่ ถนัดในการนึกเป็นภาพ เพื่อให้ใจมีที่ยึดที่เกาะ ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ เราก็ทำอย่างนี้ ส่วนใครถนัดนิ่งเฉยๆก็นิ่งอย่างเดียว เพราะตอนสุดท้ายสภาวะธรรมของ ใจที่บริสุทธิ์ก็จะเหมือนกัน เมื่อตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ก็จะมีดวงใสๆลอยขึ้นมา ซึ่งแตกต่างจากดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมนิมิต เพราะว่ามาทั้งความสุขความบริสุทธิ์ ความชัดความใสความสว่าง และใจที่มีปีติสุขหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา ให้กลั่นจิตกลั่นใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ